สวัสดีครับ คุณกำลังฟังรายการ Bangkoknoi Book Review ครับ พบกับผมมาร์ทนะครับ กับหนังสือเล่มล่าสุดที่เพิ่งอ่านจบครับ วันนี้มาพร้อม อ่านหนังสือที่ซื้อมาในช่วง งานมหกรรมหนังสือแห่งชาตินะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ Homo Gaia ครับ มนุษย์กาญ่า ฟื้นสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมเผ่าพันธุ์ที่มนุษย์เรานั้นเป็นส่วนหนึ่งเสมอมาครับ เขียนโดยคุณสรณรัชฎ์ กาญจนะวณิชย์นะครับ หรือว่าดอกเตอร์อ้อยครับ นะก็ ดองไว้นิดหนึ่งนะ ดองไว้หลายเดือนอ่าแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการเปิดตัวหนังสือนะครับ อ่าพอดีว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมมีหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านค้างไว้นะครับ อ่า กาย่าโลกที่มีชีวิตนะครับ แล้วก็ยังอ่านไม่จบนะครับ อพอเห็นหนังสือ Homo Gaia เล่มเล็กกว่าก็ใจชื้นนะครับ เราลองมาอ่านเล่มนี้กันก่อนนะครับ นะก็มันเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกันนะเพราะว่า กาย่าโลกที่มีชีวิตเนี่ยครับวันหลังคง ได้มีโอกาสมามาเล่าให้ฟังนะครับพูดถึงโลกโลกนี้นะครับที่ไม่ใช่โลก ที่เป็นธรณีวิทยาที่เป็นแบบหินลอยได้อยู่ในห้วงอวกาศแล้วก็มีมนุษย์อยู่กลายเป็นโลกมนุษย์นะฮะ กาย่านี่มองโลกว่าเป็นเป็นเป็นชีวิตนะเป็น being หนึ่งที่ มีความ อะไรล่ะมีพลังงานและมีชีวิตนะครับคล้ายๆพระแม่ธรณีนะคือมีความเป็นเทพที่ มีความเป็นมารดาเป็นแม่ครับดูแลชีวิตในโลกใบนี้ให้ อยู่ดีมีสุขนะครับมีสมดุลแล้วก็เกื้อกูลกัน นะครับเราก็จะไม่ได้มองว่าโลกเป็นธาตุที่แบบว่า อ่าเป็นธาตุอะไรล่ะ เป็นธาตุคาร์บอนอะไรเงี้ยนะฮะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ทีนี้เล่มนี้ก็เชื่อมโยงกับ concept เดียวกันนะครับก็คือ Homo Gaia นะก็คือทำยังไงนะให้มนุษย์เนี่ย นะครับ เป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกับโลกที่มีชีวิตนะไม่ใช่มนุษย์ที่เป็นเจ้าโลกแล้วก็ มองโลกก็เป็นทรัพยากรที่เราตักตวงมาใช้ได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับแล้วก็เวลาใช้ ทรัพยากรเนี่ยก็ใช้แบบว่าอันนี้มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้เพราะเราเป็นเจ้าของนะครับก็ไม่ใช่แบบนั้น เราต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็ ที่จริงไม่ใช่ต้องนะเราอยู่ร่วมเราอยู่ร่วมกันอ่ะแล้วเราจะเป็นเพื่อนกับ สิ่งมีชีวิตนะครับเป็นเพื่อนกับธาตุต่างๆเป็นเพื่อนกับต้นไม้เป็นเพื่อนกับดินกับอากาศ ได้อย่างไรนะครับเพราะว่า ความที่เป็นโฮโมเซเปียนอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอแล้วนะครับที่จะอยู่รอดปลอดภัย ร่วมกับโลกใบนี้นะครับต้องต้อง ต้องวิวัฒนาการไป มากกว่าโฮโมเซเปียนที่เป็นความฉลาดนะครับต้อง วิวัฒนาการไปสู่ homo gaia นะครับก็คือ การที่เป็นสายพันธุ์ที่จะร่วมมือ แล้วก็อยู่ร่วมกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมอื่นๆนะครับ ทั้งสังคมมนุษย์และสังคมสัตว์เดรัจฉานสังคมพืชเนี่ย สังคมเห็ดรานะและอื่นๆผีสางนางไม้ด้วยนะครับนะก็อยู่ร่วมกันนะครับอันนี้เป็น ข้อเสนอนะครับหลักๆแรงๆในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เป็นหนังสือที่หน้าปกสวยงามนะครับแล้วก็ ดูไปแล้ว แค่แค่เห็นหน้าปกนี้ก็รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจแล้วนะครับมีดอกมีดอกบัวมีนก สาหร่ายนะครับดอกไม้เห็ดรา แล้วก็กรีนด้วยนะครับกรีนนี่ก็คือว่าเป็นสีเขียวอมฤตนะสีเขียว อะไรล่ะมรกตนะครับ น่าน่าหยิบมามากเลยนะครับแล้วก็ หน้าปกก็ดูนุ่มดีนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าน่าอ่านนะครับจนน่าอ่านจนแบบว่าแซงหน้า หนังสือเล่มก่อนอย่าง กายาโลกที่มีชีวิตนะครับหนังสือเล่มนี้ก็พิมพ์ใน สำนักพิมพ์ SALT นะครับ เล่มละสองร้อยหกสิบบาทนะ ข้างหลังก็มีคำโปรยไว้นะครับหนังสือเล่มนี้คือ ทางเข้าสู่โลกมหัศจรรย์ที่ผู้คนจำนวนไม่น้อยละเลยมาตลอด ผู้เขียนได้ร้อยเรียงประสบการณ์แสนวิเศษคลุกเคล้ากับ เข้ากับเทคนิควิธีเพื่อลองลิ้มความรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติประสานกับข้อมูลวิทยาศาสตร์และความรู้จากผู้เชี่ยวชาญที่ทำงานด้านนี้ ขยุมรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นหนังสือที่จะพาคุณผู้อ่าน ไปรับรู้โลกใบเดิมด้วยสายตาและหัวใจใหม่นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของคำโปรยนะจากคุณ นิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์ครับ เปิดเข้ามาดูข้างในเนี่ย แค่ดูสารบัญเนี่ยก็จะพอเห็นภาพรวมหนังสือนะครับว่า หนังสือเล่มนี้นะ เป็นบทความที่ พูดถึงธรรมชาตินะครับธรรมชาติใน วิญญาณในความรู้สึกในผัสสะของมนุษย์นะครับมีหลายบทที่พูดถึงเรื่องผัสสะนะ ข้ามโซนข้ามพ้นโซนผัสสะนะครับไปเชื่อมโยงไปรับรู้ สายพันธุ์อื่นๆนะครับรู้ปัญญาเดรัจฉานสื่อสารข้ามสายพันธุ์นะฮะจบท้ายด้วยรวมกันสร้างสรรค์ประสานโลกภายนอกและโลกภายในสู่มนุษย์กาญ่านะครับเฮ้ยที่จริงแค่ดูอ่านหนังสือบทนี้ ก็เห็นการเดินทางนะนะครับที่ผู้เขียนเขา ร้อยเรียงมาอย่างดีนะครับ ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นี่ผมได้เคยเจอนะผู้เขียนนะตั้งนานมาแล้วนะครับตอนที่ อยู่ตอนที่ฝึกงานนะอยู่กับ ฝึกงานเนี่ยก็จะมีเซสชั่นหนึ่งนะครับที่ไปร่วม ไปร่วมสังเกตการณ์แล้วก็ต้องเขียนบทความนะครับ นักสืบสายน้ำนะตอนนั้นเนี่ย นะผู้เขียนนะครับคุณอ้อยก็เป็นวิทยากร ดำเนินโครงการค่ายนักสืบสายน้ำนะครับก็มีนักเรียนชั้นมัธยมมั้งนะครับมาเข้าค่ายแล้วผมก็เป็นนักศึกษาฝึกงานปีสุดท้าย มาสังเกตแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับ ในค่ายนี้นะครับก็จะ ชวนครับชวนสังเกต โลกรอบตัวนะครับเราไปเรียนกันที่เขาใหญ่นะแล้วก็ ที่เขาใหญ่นี่ก็จะมีลำธารนะครับนะมีสายน้ำให้เราได้สืบกันดูว่า ถ้าเราเอากระบวยเอาถ้วยเล็กๆไปตักแล้วใช้แว่นขยายส่องเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ สิ่งมีชีวิตเล็กๆนะไม่ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์นะใช้แค่แว่นขยายส่องเนี่ยเราก็จะเห็นละว่ามันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ในน้ำนะครับแล้วลองไปเปิด ดัชนีนะพจนานุกรมสารานุกรมดูมันจะมีว่านะครับว่า ถ้าสิ่งมีชีวิตเนี้ย นะครับมันหมายความว่าน้ำสะอาดระดับไหนนะครับแล้วมันหมายความว่าอย่างไรบ้างถ้าที่เราเจอตัวอ่อนเจอตัวอะไรล่ะตัวเต็มวัยอะไรแบบนี้นะครับหน้าตามันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ นะ ผมได้ ได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วมันเกิดการเปลี่ยนแปลงมากๆทีเดียวนะครับก็คือว่าเวลาที่เราเห็น สิ่งมีชีวิตแล้วเรารู้ความหมายของมันนะครับว่า ลำน้ำนี้ กำลังสะอาดมากเลยนะ ลำน้ำนี้กำลังวิกฤตมากเลยนะนะครับลำน้ำนี้เพิ่ง เพิ่งเพิ่งผ่านอะไรล่ะโศกนาฏกรรมทั้งครั้งใหญ่นะครับก็คือว่า มีกระบวยหนึ่งนะไปตักมาแล้วก็ พบว่าไอ้สิ่งมีชีวิตเนี่ยแมลงตัวเล็กๆอ่ะมันเพิ่งฟักไข่แล้วเป็นฟักแบบรุ่นเดียวกันหมดเลยไม่มีตัวเต็มวัยเลยนะครับ นะ ในค่ายก็ตีความครับว่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าก่อนหน้านั้นนะมันมีคอนเสิร์ตที่เขาใหญ่นะ แล้วคนก็เอา จานชามนะครับมาล้างในลำธารแล้วก็ใช้ นะสารพิษนะครับน้ำยาล้างจานหรือ อะไรก็ไม่รู้แหละนะครับเทลงลำน้ำมันทำให้กวาดล้างสิ่งมีชีวิตที่ที่เซนซิทีฟครับก็จะตายหมดเลยครับมันทำให้ รุ่นแบบว่าแมลงตัว หรือลูกน้ำหรือสิ่งมีชีวิตในน้ำครับ มันหายไปทั้งรุ่นเลยเราก็เลยค่อยต้องค่อยๆฟักใหม่นะครับก็เป็นรุ่นที่เป็นอนุบาลออกมานะครับ โอ้พอได้ฟังเรื่องนี้แล้วนะผม เชื่อมโยงแล้วก็รู้สึกเศร้าใจนะครับรู้สึกว่าโอ้เป็นวันที่เศร้ามากเลยนะครับที่ รู้ความหมายของสิ่งที่สืบมา จากถ้วยเล็กๆถ้วยนั้นนะครับแล้วก็เออก็หลังจากนั้นก็ดูเหมือนกับว่าเออผมจะมี สำนึกรักสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นนะครับอาอาจจะแตกต่างจาก นะ สมาชิกที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ แล้วแบบนี้อันนี้ก็เป็นเป็นความรู้สึกนะครับที่ได้จากหนังสือเล่มนี้เช่นเดียวกันนะครับ Homo Gaia เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย มีตัวอย่างนะครับเรื่องเล่า แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ประสบการณ์ของนักวิจัย ที่เขา เอาตัวเนี่ยเข้าไปเชื่อมโยงสัมพันธ์กับ โลกนะครับกับสัตว์สายพันธุ์อื่นๆนะฮะไปรับรู้ความรู้สึกของเขา มีบทหนึ่งที่พูดถึงการสื่อสารนะกับ เสือ เสือดำนะครับ ที่มีเรื่องราวที่เข้มข้นนะครับเสือดำนี้เขาก็ พูดกลับมานะครับสื่อสารกับกับคนนะว่าเขากำลัง กำลังทุกข์มากเลยนะครับแล้วก็ขอให้มนุษย์ในบทนั้นช่วยทำอะไรสักอย่างนะครับช่วยสื่อสารกับคนให้รู้รู้ รู้อะไรล่ะรู้ชีวิตจิตใจของเขาหน่อยนะครับเขาเครียดมากหรือว่าเขารู้สึกไม่ดีกับชื่อที่ถูกตั้งให้อยู่นะฮะเดี๋ยวลองไปลองไปอ่านในบทนี้นะครับเป็นบทที่ ผมประทับใจมากแล้วก็น่าจะเป็นบทที่สื่อสารครับว่าเนี่ย homo gaia น่าจะมีแบบมีลักษณะแบบนี้แหละนะครับเป็นคนที่สามารถที่จะคุยกับต้นไม้คุยกับ สัตว์นะครับ แล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้วิธีที่จะ อยู่ร่วมกันน่ะอย่างเป็นมิตรไมตรีต่อกันนะครับ นี่แหละนะน่าจะเป็นเป็นประตูบทใหม่นะครับเป็นอะไรที่เราน่าจะ ต้องวิวัฒนาการไปถึงไปถึงจุดนั้นนะครับ นะ ใจความหลักๆก็ประมาณนี้ครับเป็นหนังสือที่เชิญชวนครับให้เราได้เป็นมนุษย์อีกพันหนึ่งนะที่จะอยู่ร่วมกับโลกนี้อย่างผาสุก เพื่อจะก้าวเข้าก้าวพ้นอย่างไอ้ก้าวพ้นเนี่ย วิกฤตนะการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ครั้งที่หกนะครับที่ มนุษย์เราเป็น เป็นต้นต่อเป็นสาเหตุหลักของการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่นะครับ ก้าวไปให้ได้อย่างไรให้เจ็บปวดน้อยที่สุดนะครับช่วงท้ายของหนังสือก็ มีข้อเสนอเชิงนโยบายด้วยนะครับซึ่งคิดว่าช่วงนี้ฤดูเลือกตั้งนะครับพรรคไหนที่ สนใจงานนโยบายสิ่งแวดล้อมนะครับน่าจะหยิบเนี่ยสองหน้านี้มาอ่านดูแล้วลองประกาศเป็น นโยบายนะครับสำหรับประชาชนพรรคไหนที่ อะไรล่ะสื่อสารสิ่งแวดล้อมในประเด็นในในทำนองนี้นะครับก็น่าจะไปเลือกกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็เล่มนี้นะ homo gaia นะครับหนังสือไม่หนามากมีแค่หนึ่งร้อยนะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปดหน้าเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นวิชาการมีตัวเลขเยอะแยะนะครับเพราะว่าเป็นความเรียงที่อ่านง่ายเป็นความเรียงจากเรื่องเล่าและประสบการณ์ ส่วนตัวนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบว่าวันนี้ฉันไปทำอะไรมามันมีข้อมูล ที่กลั่นกรองมาแล้วนะครับเป็นข้อมูลจากสารคดีที่มีอยู่จากงานวิจัยที่มีอยู่จากเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องจริงนะครับ บันทึกลงในนี้นะครับซึ่งก็ท่านใดมีข้อมูลที่แบบว่า อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับอยากจะ เพิ่มเติมนะหรือว่าเน้นย้ำก็ ลองสื่อหาช่องทางสื่อสารนะครับกับผู้เขียนได้นะครับก็ ขอบคุณทุกท่านครับที่สละเวลานะครับแล้วก็ติดตามฟังมาจนถึงจบรายการครับพบกับ Bangkoknoi Book Review ได้ใหม่ในทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube Podbean นะครับแล้วก็ Spotify แล้วพบกันใหม่กับหนังสือเล่มหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ